ตำนานผีกระหัง เรื่องเล่าหลอนจากปากผู้เฒ่า ตอนข้าเด็กๆ เมื่อ100 กว่าปีก่อน ยังมีคนเห็นกระหังมันบินอยู่แถวทุ่งท้ายหมู่บ้านตอนดึก ใครได้ยินเสียงใบตาลสับลมกลางคืน ก็ควรรีบเข้าบ้านเสียก่อนที่มันจะเห็นเจ้า ลุงคำ ผู้เฒ่าหมู่บ้านท่าลี่ ผีกระหังหรือกะหัง เป็นผีพื้นบ้านของไทยที่อยู่ในหมวดหมู่ ผีกินของสด หรือผีที่เปลี่ยนสภาพจากมนุษย์ คล้ายกับผีกระสือในแง่ของการมีต้นตอจากมนต์ดำหรือวิชาอาคมผิดครู แต่แตกต่างตรงที่ผีกระหังเป็นชาย โดยมากเชื่อกันว่าเคยเป็นหมอผีหรือผู้ฝึกวิชาไสยศาสตร์ที่ผิดครู จึงถูกลงโทษให้กลายเป็นผีดุร้าย ต้นกำเนิดของผีกระหัง ตำนานที่หนึ่งวิชาบินของอาจารย์สายดำ ในสมัยโบราณ ณ บ้านหนองท่ามกลางป่าใหญ่ มีหมอผู้หนึ่งนามว่าอาจารย์สน เป็นผู้เรืองเวท ชอบฝึกวิชาอาคมลึกลับ วันหนึ่งเขาอยากฝึกวิชาบินให้ได้จริง จึงลองผูกใบตาลขนาดใหญ่ไว้ที่แขน และใบตาลขนาดเล็กอีกสองใบไว้ที่เท้า แล้วเสกคาถาบิน แต่เพราะทำผิดตำรา กลับกลายเป็นว่าเขากลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งปีศาจ ต้องกินของสด เลือดสด และตับไตไส้พุงของสัตว์หรือคนเพื่อดำรงชีวิต ทุกคืนเดือนมืด เขาจะออกบินด้วยเสียงใบตาลสะบัดในความเงียบ ใครได้ยินเสียงนั้นแล้วไม่ทันหลบ ก็อาจกลายเป็นเหยื่อ ตำนานที่สองคำสาปแห่งผีกระหัง อีกตำนานเล่าว่า มีชายคนหนึ่งชื่อเสือพรานบุญ ผู้ล่าเสือโหดเหี้ยม ล่าทั้งคนทั้งสัตว์โดยไม่เลือกหน้า วันหนึ่งไปล่าจนเผลอฆ่าพระธุดงค์กลางป่าโดยเข้าใจผิดว่าเป็นเสือดำ พระรูปนั้นก่อนตายได้สาปไว้ว่า เจ้าจะต้องกินสิ่งที่ตนเองเคยฆ่ามาทั้งชีวิต ด้วยมือเปล่าและฟันเปล่า กลางเวหา คืนนั้น เสือพรานบุญเริ่มเปลี่ยนไป เส้นผมร่วงหมด ดวงตาแดงก่ำ เขาเริ่มบินได้ แต่ต้องกินเนื้อดิบทุกคืน ไม่เช่นนั้นจะทรมานจนตาย เขาคือผีกระหังตนแรก แห่งหมู่บ้านพงไพร ลักษณะของผีกระหัง เป็นชายร่างสูงใหญ่ แขนและขาใช้ใบตาลติดไว้คล้ายใบพัด มักเปลือยท่อนบน หรือนุ่งผ้าแถบเก่าๆ ใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ดวงตาแดงก่ำ มีเขี้ยวและเล็บยาวแหลม บินได้โดยใช้ใบตาลตีลม มีเสียงพรึบพรึบพรึบในยามค่ำคืน หากหิวจัดจะออกล่าเป้าหมายอย่างดุร้าย จุดที่มักพบผีกระหัง ทุ่งนากลางดึก ป่าไผ่ ชายป่าลึก บริเวณวัดร้างหรือศาลเก่า หลังคาบ้านไม้โบราณที่ไม่มีคนอยู่ เรื่องเล่าจากคนในหมู่บ้าน เสียงใบตาลยามตี 3 ยายแจ่ม แม่เฒ่าหมู่บ้านโคกอีสาน เล่าไว้ว่า เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีไฟฟ้า เด็กบ้านนี้โดนผีกระหังจับไปกินไปหลายคน ข้าเห็นมากับตา ตอนตี 3 เสียงเหมือนมีพัดลมยักษ์มาบินเหนือหลังคา ใบตาลมันสะบัดแรงจนเสียงเหมือนพายุ แล้วก็มีเสียงร้องไห้ของเด็กเสียงกรีดร้อง จากนั้นก็เงียบหายไป หลังจากนั้นชาวบ้านต้องจุดธูปไหว้ทุกคืน สวดมนต์ และเฝ้าระวังลูกหลาน เพราะผีกระหังชอบกลิ่นเด็กและเนื้อสด วิธีป้องกันผีกระหัง วางมีดหรือกรรไกรไขว้กันใต้หมอน เชื่อกันว่าผีกระหังจะไม่กล้าเข้าใกล้ โรยเกลือรอบบ้าน เพราะผีกระหังเกลือจัด จุดธูปเก้าดอกหน้าบ้านแล้วสวดคาถาขับไล่ บทเฉพาะทางล้านนา ไม่ทิ้งเนื้อดิบไว้กลางแจ้งตอนกลางคืน เลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าบ้าน เพราะหมาจะเห่าเสียงกระหังได้ก่อนใคร มีตำนานเล่าว่าในสมัยหนึ่ง ผีกระหังถูกพระอาจารย์ใหญ่ หลวงพ่อมั่น ไล่จับด้วยคาถาบริกรรมทั้งคืน ใช้ไม้เท้าปักดินผูกมนต์เอาไว้ จนผีกระหังถูกตรึงร่างกลางเวหา แล้วกลายเป็นหินอยู่กลางป่าใกล้ดอยสะเก็ด บางคนบอกว่าหินนั้นยังอยู่ แต่ลูกหลานของผีกระหัง หมอผีหรือผู้ฝึกวิชาใหม่ๆ ยังมีอยู่ในโลก หากหลงทางหรือได้กลิ่นเลือดสดยามค่ำคืน ระวังเสียงใบตาลบิน อาจจะได้เจอของจริง กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านริมป่า มีชายหนุ่มชื่อลือคำปุน ซึ่งไม่เชื่อเรื่องผี วันหนึ่งเขาเดินกลับบ้านลำพังผ่านทุ่งตอนตี 3 ขณะที่เขาเดินได้ยินเสียงพรึบพรึบพรับพรับ เหมือนใบไม้สะบัดลม ใกล้ตัวขึ้นทุกที คำปุนหันไปก็พบชายร่างเปลือย ท่อนแขนและละขาเป็นใบตาล เจ้าคำปุนหยบมีดเหน็บจากเอว ขว้างเป็นรูปกางเขนลงดินทันที ผีกระหังกรีดร้องแล้วหายไปกับความมืด คืนนั้นเขารอดมาได้ และตั้งแต่นั้นไม่กล้าเดินคนเดียวกลางคืนอีกเลย